สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มา แนะนำวิธีการฝากเงินเข้าบัญชีพอร์ตของเรานะครับ หรือว่าสตรีมมิ่งนั่นเอง ในส่วนของการฝากนะครับก็คือฝากให้เป็นวันธรรมดานะครับจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะหยุดนะครับ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเงินจะไม่เข้านะมันจะเข้าวันปกติที่เป็นวันราชการหรือว่าวันทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคในส่วนของการฝากเงินนะครับ ถ้าฝากก็คือตามเวลาหุ้นเปิดนะครับก็คือ 10 โมงไปถึง4โมงครึ่งถึง5โมงเย็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าฝาก 8-9 โมงเนี่ยก็น่าจะเข้าปกตินะก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือ 10นาฬิกา22 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาฝากให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือในเงิน cash balance ผมมี 1 บาทกับ 68 สตางค์นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัดไปในส่วนของ จะมีให้เลือกนะ ก็คือให้เลือกในส่วนของ บัญชีเติมเงินหุ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยพอร์ตของผมเหลือนิดเดียวนะครับ เพราะว่า ผมเอาเงินมาออกมาใช้ก่อนนะครับแล้วก็กดเลือก ฝากเงินเข้าบัญชีนะครับ ก็คลิกไป ฝากเงินเข้าบัญชีเสร็จนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น หมายเลขบัญชีหุ้นของเรานะครับ แล้วก็อันที่2จะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ กรอกเงินเข้าไปนะครับจำนวนเงินสมมติ 53 บาทกับ33 สตางค์นะครับ ก็กรอกไป ทีนี้เนี่ยก็กดตรวจสอบนะครับ เราเช็คเลขของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดโอนเงินนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นInnovate X นะครับจกเพื่อฝาก หลักประกันนะครับแล้วก็กดตกลงไป ตัวนี้เนี่ยมันดีอย่างนึงก็คือฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับเนี่ยเงินก็เข้ามาแล้วจาก 16 บาท ตอนนี้เนี่ยเป็น 55 บาทนะครับ อันนี้เนี่ยผมฝากเข้าผ่านแอปโดยตรงนะครับ จริงๆเนี่ยมันให้กรอกตัวนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันมี 2 วิธีนะครับ อันนึงเนี่ย เอาเลขบัญชีตัวนี้นะครับ เลข เขาเรียกอะไร เงินพอร์ตหุ้นของเราเนี่ยครับ หรือว่า ID เอาไว้ล็อกอินเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ก็คือเราต้องเอาไปกรอกอีกทีนึงแล้วเราค่อยโอนนะครับ แต่ว่าของไทยพาณิชย์เนี่ยมันกรอกให้เองอัตโนมัตินะครับ ค่อนข้างสะดวกนะ แล้วก็เงินเข้าทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของซื้อ เวลาเราซื้อหุ้นซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับ ซื้อ1,000เนี่ยเสียไม่ถึงบาทนะ หรือประมาณบาทหนึ่งนี่แหละ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ